สวัสดีครับวันนี้จะมาอัดคลิปเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ แบบทั่วไปนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำน้ำใบเตยมะนาวนะครับ น้ำใบเตยมะนาวนี่มีสรรพคุณนะครับช่วยแก้โรคหวัดนะครับช่วยแก้น้ำตาลในเลือดแล้วก็ บำรุงช่วยเรื่องบำรุงหัวใจครับแล้วก็ความดันในเลือดนะครับผมสรรพคุณเยอะแยะเลยนะครับ วัตถุดิบมีใบเตยนะครับแล้วก็มะนาวแล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะครับแล้วก็หม้อต้มน้ำใบเตยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะนาวก่อนนะครับ หั่นเป็นแว่นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะมาล้างใบของใบเตยนะครับผม ตอนการล้างใบนะครับค่อยๆลูบนะครับลูบสัก 3-4 รอบ อันนี้ผมล้างมาแล้วนะครับรอบหนึ่งแต่ขอให้ล้างหลายๆรอบ ลูบใบ ทีละใบนะครับค่อยๆไป รีบ ล้างให้สะอาดเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นพยาธิใบไม้นะครับ ล้างแล้ว2 รอบนะครับแล้วค่อยเอามา พอล้างใบเตยเสร็จนะครับ จะ สามารถหั่นเป็นแว่นก็ได้นะครับหรือว่าจะมัดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะหั่นเป็นท่อนนะครับไม่ได้เป็นแว่นท่อนนี้ก็ได้ นี่ครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะมัดก็ได้ครับ มัดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นหั่นเป็นแว่นก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปต้มมันเลยครับต้มใบเตยอันนี้นะครับนี่คือต้มไว้สักประมาณ10 นาทีครับน้ำจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นน้ำสีอย่างนี้ครับ แล้วจะแบบส่งกลิ่นหอมมากเลยครับกลิ่นหอมใบเตยครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ก็ปิดไฟได้แล้วนะ โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ น้ำตาลหน่อยนะครับก็ เอา ที่เรา กินนะครับก็เอาหวานนิดๆครับไม่ต้องหวานมากนะครับ ให้มีรสชาติหน่อยครับ แล้วก็คนนะครับให้น้ำตาลละลายนะครับผม ไม่ต้องเอาหวานเยอะนะครับ เอาหวานอ่อนๆพอครับ กินแล้วให้มันสดชื่นนะครับ อันนี้จากที่พักไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดใส่แก้วนะครับแล้วก็เราจะบีบมะนาวหน่อยครับ2 แก้วเลยครับ นี่ครับ แล้วก็โรยเกลือนิดนึง นะครับ แล้วก็น้ำมะเตยที่เราพักให้หายร้อนนะครับ ก็มาใส่แก้วครับ นะครับ กินแบบร้อนๆนะครับ สดชื่น นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีคนชิมด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กินตอนร้อนๆนะครับ สดชื่นดีครับ จะได้กลิ่นใบเตยครับ แล้วก็เปรี้ยวมะนาวหน่อยๆนะครับ สดชื่นดีครับ ขอบคุณครับ